สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมแม็กซ์ครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจก2 shader สวยๆนะผมนะจะมี shader ไหนกันบ้างไปดูกันเลยครับ
Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.
มาที่ shader แรกครับ ESBE Shader ครับผมนะ ซึ่ง shader นี้ก็ สวยใช้ได้เลยนะครับผมนะ ไม่ใช่สวยใช้ได้สวยมากเลยทีเดียวนะครับผมนะ ถามว่ากระตุกไหม ก็ <laughs> ไม่กระตุกไม่กระตุกไม่กระตุกจุบ ใช่ไม่กระตุกนะจริงๆแล้วแต่อัดคลิปแล้วมันชอบกระตุก ทำไมเพราะเป็นตลอดเลยเวลาอัดคลิปนี่มันจะกระตุกมากเลย frame rate ตกเลยเวลาอัดคลิปเนี่ยแต่จริงๆแล้วเอาไปเล่นมันก็ไม่กระตุกมากนะผมสำหรับเครื่องที่แรงปานกลางเนาะ แต่สำหรับเครื่องที่แบบว่าค่อนข้างที่ไม่แรงก็อาจจะ lag มาก คิดว่านะ สำหรับ shader นี้ก็ ไปดูในเรื่องของแสงกันต่อดีกว่า shader นี้แต่น้ำก็ไปดูนะ น้ำก็ ใสครับผมนะ ก็มีเงาของดวงอาทิตย์ เงาของก้อนเมฆตกกระทบบนผิวน้ำด้วย เว้ย น้ำมัน Pillager Outpost นี่ โอเคนี่คือมันใกล้จะเย็นละ จะได้ดูบรรยากาศตอนคืนด้วยเลย กระตุกเหมือนกันนะนี่ ไม่เพราะอัดคลิปไงอัดคลิปเลยกระตุก จริงๆแล้วก็สำหรับเครื่องปานกลางนี้เล่นได้โอเคเลยนะ ดูดี Pillager ดูสิ แล้วก็มีเงาในน้ำด้วยพระอาทิตย์ตกฟู สวยงาม โอ้บัดดี้พวก โชคไม่ดีเลยนะ โอเค ท้องฟ้าตอนกลางคืนก็จะเป็นอย่างนี้ มืดกว่านี้ใช่ ปึ๊บโอเคตอนนี้มืดมากละ แสงใช้เป็นแสงของ นี่ นี่ แล้วก็ทอช นี่ นั่นอะไรในน้ำอ่ะ อ๋อสาหร่ายเรืองแสงไม่ใช่เลย เรียกว่าอะไรนะชวันอะ ตัวนี้ออกฟ้าจังเลย สัตว์อยู่ใต้น้ำมันออกฟ้าไงดูสิ เราว่า ก็แสงค่อนข้างจะดูเหมือนปกตินะ คิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก ใช่แสงเหมือนปกติเลย มันจะแต่ว่าในช่วงของน้ำกับ ตอนท้องฟ้าเปลี่ยนสีเนี่ยค่อนข้างจะสวยในช่วงเย็นโอเค ไปดู shader ที่2กันเลยโอเคมาต่อที่ shader ที่2นะครับผมนะ shader ชื่อว่า ลืมชื่อ ไหนดูไปดูชื่ออะไร shader นี้ กันเลย Osc Shader ครับผม นี่คือ Osc Shader ผมลื่นมากอันนี้คือลื่น 100% เลยลื่นหัวแตก ซึ่งอันนี้ท้องฟ้าก็สวยๆหน่อย ท้องฟ้าก็เป็นเมฆแบบนี้นะเมฆเหลี่ยมๆ เหลี่ยมเหมือนเพื่อนเราเลย แต่ว่าในเรื่องของน้ำเนี่ยก็ถือว่าสวยนะแต่เราเห็นจะเส้น เอาเป็นเส้นแบ่งโลกอย่างนี้เลย ในน้ำอ่ะ น้ำมืดตึ๊บเลย เฮ้ยนี่คือแสงในน้ำเหรอมองไม่เห็นแค่มองไม่เห็นเลย ไอ้ทำไมแสงสว่างในน้ำมันน้อยจังไง แล้วแสงข้างจะสว่างออกเหลืองๆนะ ก็สวยนะแสงสีส้มๆใครชอบแสงสีส้ม นี่คือถือว่าสวยเลย ตอนคืนล่ะ ตอนคืนก็ดูส้มๆหน่อยนึงนะ โลกดูส้มๆมันเลย ในเรื่องไฟนี่ก็สวยมากดูสิ มันดูสว่าง ปึ๊บ ปากท้อง ชี้เฮ้ยลงไปในนรกดูดีกว่านะ ดีกว่าหน่อยอะไรวะดีหน่อยดีกว่า obsidian นี่การสร้างประตูนรกแบบนี้ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ใจเย็น ไปใช่ ไอ้นี่ก็โง่เกินเนาะ ไปละ โห ดูแดงเถือกเลย แดงมาก นรกดูแบบแดงมากเลย ถ้าเสียงมังกรบินเลย ว่ามันเสียงเหยียบหินเหมือนมังกรดินบินได้ไงเรา โอ้ อยากไปโซแซนวาเล่ โซแซนวาเล่เพราะว่าโซแซนวาเล่มันจะดูแบบฟ้าๆใช่ไหมล่ะ อันนี้ไม่มีไบโอมือเลยอ่ะเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ใช่นี่ไง เฮ้ย มืดเฉยเลย นี้ โห บาเซลเหรอไม่ใช่ อ๋อมันเดิม นี่ไงโซแซนวาเล่ฟึบ นี่อ้าว มืดจังวะโซแซนวาเล่ โซแซนวาเล่มันมืดอย่างนี้ก็จะมืดอย่างนี้ทำไมเราโดนไฟละการไฟสีส้ม นะก็ ดูสลันไม่รู้สิ โอเค นี่คือโซแซนหมดเลยเหรอ ไม่ใช่ อันนี้บัตอันนี้ Crimson Forest ปึ๊บ โอเคกลับมาสว่างเหมือนเดิม crimson ก็สว่างแดงแป๊ดเลย นี่คนเรามาดูแดงๆส้มๆมากเลย ตัวเพิ่งไหลแล้วนะไม่ใช่ เฮ้ยอยากดูนั้นว้าฟอเรส เห็นบาซอล โอ้ อันนี้ว้าบ้างอันนี้บาซอล นี่บาซอล นี่บาซอล บาซอลก็จะออกเทาๆ แล้วก็มืดๆ มาถึงบาซอลปุ๊บดำ เลยคือโอ้ยจะมาดูหนาวๆไม่รู้สิ นรกทำไมดูหนาวๆดูเหมือนหิมะตกไม่รู้สิ ฤดูหนาวๆนะตรงบัตรเขา เฮ้ยเราต้องการเห็น Warp Forest ไปหา Warp Forest กัน Soul Sand Valley โหยังมืดเลย กินยามองเห็นได้ไหม โอเคแค่มองเห็นว่าไหนโห ฟ้าใช่ กระดูก ไม่ว้ามันหายากขนาดนี้ งั้นลอง TP ดูแล้วกัน สักนี้100 1,000เลยดีกว่า 1,000 ปกติแล้วก็ 1,000 ห่างตรงนี้ห่างจากตรงนี้ 1,000 กับ 1,000 เฮ้ยนี่หรือเปล่า เฮ้ยนี่ warp เจอแล้ว Warp Forest โอเคเราเข้าสู่ดินแดน Warp Forest กัน เปลี่ยนสี ฟูค่อยๆ fade กำสีชมพู สีชมพูอ่ะ มันกำสีชมพูอ่ะ อ่ะ Warp Forest เป็นสีชมพูอะไรเพิ่งรู้ ม่วงม่วงละม่วงละ ไม่ใช่หนุ่มนี่หนุ่มนี่ ค่อยดูดีขึ้น <laughs> นี่ก็คือว่า forest ก็คือเป็นพื้นที่ ก็ดูม่วงๆใช่ไหมล่ะเฮ้ยนี่ไงม่วง Enderman เพียบเลย ป่ะโอ้โห เอาทำไมมาดูม่วงๆเพราะมี Enderman เยอะใช่ไหมล่ะ เฮ้ย ตีมันไม่ได้หมายความว่าไง โอเค ก็ โอเคสำหรับ shader นี้ก็ น่าไปเล่นมากเลยนะครับผมนะก็ยังไงก็ goodbye good luck see you next time ครับผมนะบ๊ายบาย